อยู่กับพวกเราครับ Red Zone โซนของคนที่หลงไหลในสโมสรลิเวอร์พูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ อ่ะ คือ เอางี้ดีกว่าขอเริ่มแบบนี้แล้วกัน คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เราสองคนเนี่ยทำคลิปในเรื่องของ เอฟเอ คัพ
ใช่
ที่เราจะต้องเจอกับ Norwich City เนี่ย
อืม
ลงในช่องไปตอนประมาณ
อืม
สี่โมงนิดๆซึ่งตอนนั้นเราก็ยังดีดาแฮปปี้กำลังคึกคักกันอยู่นะ
อืมใช่ ใช่
แต่พอหกโมงเย็นเท่านั้นแหละ ซึมยิ่งกว่าส้วม
นั่นสิ พาแบบไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย
<laughs> คือก็คือเรื่องอย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับก็
อืม
เยอร์เก้น คล็อปป์ประกาศลาออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคือแต่ละช่องแบบเพื่อนๆน่ะคือคงจะไปฟังเหตุผลฟังสาเหตุอ่าหรือฟังคลิปจากช่องอื่นๆมาเนี่ยเยอะกันมากพอแล้วแหละ
ใช่ อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
มันเป็นข่าวใหญ่เรื่องใหญ่เลยแหละ
ใหญ่มาก
ไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะ คือแบบทุกๆทีมอ่ะมีผลกระทบกันหมด
อืม
อืม
มันก็เลยแบบเหมือนกลายเป็นว่าจริงๆเราอ่ะพยายามจะเค้นอารมณ์มาเพื่อทำคลิปเหมือนกันนะ
อืม
แต่ด้วยคอนเซปต์ที่เราวางไว้ของช่อง Red Zone อ่ะคือเหมือนเราอยากมาคุยแบบเชิงเพื่อนกัน
อืม
ในอารมณ์ที่มันสนุกที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้
ครับ
แต่หลังจากมีข่าวคล็อปออกมาบอกตามตรงว่าพวกเราทำไม่ได้จริงๆ
อืม
ทำให้มันสนุกไม่ได้เลย
คือแบบต้องรอ รอปรับอารมณ์สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ก็อ่าแน่นอนนะครับว่าคล็อปเนี่ยประกาศอำลาหลังจากจบฤดูกาลนี้เนาะ
อืม
ตอนเนี้ยก็มีโผรายชื่อของกุนซือคนต่อไปที่เขาคาดกัน
อ่า ก็ก็เห็นช่องอื่นก็ลงกันหลายเยอะแล้วแหละ
อ่าใช่ครับก็ตอนนี้เต็งหนึ่งก็ยังคงเป็นชาบี้อลองโซ
อืม
คุณชายของพวกเราอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าเห็นมีข่าวว่าค่าตั๋วเครื่องบินไม่พอ
อ่า เห็นส่ง
ให้โอนทูมันนี่
เห็นเห็น ดี เอ็ม ไปหาใครใครอยู่
<laughs> อ่าก็จะมีคนที่เข้าโผด้วยก็คือโรเบโตเดซบี้
ครับ
อ่าโค้ชคนปัจจุบันของไบรตัน
อืม
แล้วก็จะมีคนอื่นๆอีกมากมายอย่างสตีเวนเจอราร์ดอย่างนี้ก็มีชื่อมาเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยมือขวาของคล็อป
ครับ อืม ใช่
ก็ติดโผนั้น
แต่ก็เหมือนจะมีข่าวว่าแบบ จริงๆก็ออกออกแทบยกชุดอะ
ออกยกชุด
อืม เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของสตาฟโค้ชอยู่แล้ว
เหมือนให้เกียรติคนเป็นเจ้านายด้วย
อืม
ว่าเจ้านายออกก็ออกตามก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าจะจบแบบไหน
ครับ
แต่ดูๆแล้วเนี่ยคือผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มปรับอารมณ์กันได้แล้วแหละ
อืม
ว่า เหมือนมีอาการดีขึ้น ผมใช้คำนี้แล้วกัน มีอาการดีขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วตอนนี้
คือต้องบอกว่าพอคล็อปประกาศปุ๊บอะผมก็เป็นห่วง
อ่า
แบบเรื่องกำลังใจของนักเตะนะ
อ่า
ว่ามันจะมีผลกระทบยังไง
อืม
กลัวว่ามันจะเป็นในเชิงลบท้อแท้อย่างเงี้ยว่าแบบ
อืมอืม
เจ้านายจะไปแล้วอะ
อ่า
ทำให้แบบไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นหรือว่าอะไรแต่ไอ้สองนัดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ใช่ อืม
มันตรงกันข้ามเลย
ใช่ ตรงกันข้าม ด้วยเหตุผลที่คู่หูของผมพูดมาเมื่อกี้คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญหลักๆเลย เพราะว่าผมมั่นใจเลยนะครับว่านักเตะหลายๆคนที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
ในช่วงที่คล็อปคุมทีมอ่ะ คือมาเพราะคล็อปนั่นแหละ
ใช่ไม่ว่าจะหลายปีแล้วหรือเพิ่งมาเมื่อปีที่ผ่านมา
ใช่ ก็นั่นแหละฮะ
คือทุกคนอ่ะมีความเคารพรักในตัวคล็อปทั้งนั้นแหละ
อืม เพราะว่าเราอ่ะ ถ้าพูดแบบเชิงที่ไม่ได้อวยนะ เรายังรู้สึกเลยว่าเหมือนคล็อปอ่ะไม่ได้เป็นแค่โค้ช แต่แต่มีความเป็นพ่อ
ใช่ อืม
ปนลงไปอยู่ด้วย
ใช่
อืม
เหมือนผมเห็นเกต้าก็ให้สัมภาษณ์นะเขาก็บอกว่าแบบคล็อปเปรียบเสมือนพ่อเขา
พ่อ ก็
อืม
ดูแลดีอะอยู่แต่ในห้องพยาบาลอะอย่างนั้นน่ะ <laughs> ก็อันนี้เราสองคนก็ปรับอารมณ์กันได้ แล้วก็จะพยายามทำให้มันสนุกที่สุดแล้วกัน
ครับ
ในคอนเซปต์ที่เราวางไว้เนาะ อ่ะ หลังจากที่คล็อปเนี่ยประกาศอำลาเนี่ย อ่า หลายคนก็ห่วงว่าเฮ้ยทีมเรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์
อืม
หมดทุกรายการเลย แล้วคล็อปเนี่ยประกาศกลางคันแบบเนี้ย
ใช่
มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อทีมไหม
อืม
ซึ่งตัวของเยอร์เก้น คล็อปเองเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการที่เขาประกาศตอนเนี้ยมันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
อืม
ทั้งสโมสรทั้งนักเตะเนี่ยเหมือนมีแผนหรือคิดจะทำอะไรเนี่ยจะได้มีการเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม ก็คือง่ายๆอ่ะให้เวลาสโมสรหาโค้ชใหม่ซึ่งจริงๆลิเวอร์พูลอ่ะก็เตรียมหาโค้ชมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่
เพราะว่ายังไงบอร์ดเขารู้เรื่องก่อนอยู่แล้วเนาะ
เขารู้เรื่องก่อนเราครับ
อืม
อ่า ก็และด้วยผลงานสองนัดที่ผ่านมาที่เราเป็นห่วงเป็นใยกัน
อืม
อ่า เอาพูดง่ายๆ สกอร์สูงทั้งนั้นเลย
ใช่คือสองนัดที่หลังจากคล็อปประกาศอ่ะ
อืม
เก้าลูกนะ
<laughs> ไม่รู้จะยิงเยอะไปไหน
แล้วและที่สำคัญไม่มีซาร่าด้วย
เออ อย่างที่เรารู้กันดีคือซาร่าเอนโดเนาะ เราจะพูดกันทุกคลิปว่านัดสุดท้ายที่เขาได้เล่นกับเราก่อนที่จะไปรับใช้ทีมชาติเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือเปิดบ้านยิงนิวคาสเซิลไปสี่ต่อสอง
นิวคาสเซิล อืม
และหลังจากนั้นคืออันนั้นถือว่าเป็นคลื่นลูกแรกนะ
ใช่
ที่มากระทบกับทีมเราก็คือไม่มีซาร่ากับเอนโด
ครับ ครับ
หลังจากแมตช์ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลน่ะถ้าเรามากางดูตารางดีๆจนถึงตอนเนี้ย
อืม
ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะ
ยังไม่แพ้
เสมอนัดเดียว
คือไปเสมอนัดที่มันเสมอได้อะ
อ่า
เออ
ถ้าใช้คำนี้ก็เออ
เพราะมันเป็นลีกคัพเล่นเย้าเยือน
อืม
เออ
แล้วเรามีตุนอยู่แล้วไง
ใช่
ก็ถือว่ายังไร้พ่ายอยู่สถิติยังดูดีอยู่แล้วคือลูกที่สองก็คืออย่างที่เราพูดไปตอนต้นคลิปก็คือคล็อปอำลา
ครับผม อืม
ทีเนี้ยสองนัดหลังจากที่คล็อปประกาศอำลาอะนัดแรกก็คือ เอฟ เอ ครับเปิดบ้านถล่มนอริช
ครับผม นอริช
ไส้แตก
ห้าประตูต่อสอง
ถือว่าไส้แตก
อืม
เกมนั้นน่ะเอ่อถ้าใครได้เห็นบรรยากาศต้นเกมเนาะก็คือแฟนบอลร้องเพลงขับกล่อม You Never Walk Alone ตั้งแต่ต้นเกม
อ่า ครับ ครับผม
ซึ่งเราจะได้เห็นอาการของคล็อปที่เราไม่เคยเห็นนั่งก้มหน้าคือบอสเราน่าจะข่มอารมณ์อยู่แหละ
ก็พยายามก็เห็นเหมือนจะพยายามแบบยิ้มยิ้มหัวเราะกลบเกลื่อนอยู่
เออมันมันต้านไม่ไหวหรอกจริงๆแล้วเล่นในบ้านด้วยนะเกมนั้นน่ะลิเวอร์พูลก็ทำผลงานได้ดีในเกมนั้นเหมือนกันคือยิงกันโอ้ยตั้งแต่หน้าไปหลังเลยมั้ง
อืม อืม ครับ
ยิงกันทุกตำแหน่ง
ครบตำแหน่งอ่ะอืม
ครบตำแหน่งเอ่อเคอร์ติสโจน ดาวินนูนเยส ดิโอโก้โชตาเวอร์กิลฟานไดไลอันกาเฟนแบก
ครับ
มีชื่อทำสกอร์และแอสซิสต์ด้วย อย่างกรณีแอสซิสต์ก็คือโดมินิกโซโบสไล
อืม อ่า
เตะมุมครั้งแรกปุ๊บได้แอสซิสต์เลย
เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปใช่ไหม
ใช่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปด้วย ก็เดี๋ยวทางฝั่ง เอฟ เอ ครับ เราจะต้องรอ
อ่าเพราะว่าคู่นั้นเสมอกันต้องมีรีแมตช์
อืม
เป็นวัตฟอร์ดกับเซาท์แฮมป์ตัน
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูแล้วน่าจะรู้ผลหรือว่ารู้โปรแกรมนั้นอะช่วงปลายปลายเดือนกุมภาเลย
อืม ครับ
ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กุมภาประมาณนี้
อืม
ถ้าอันนั้นคือกรณีที่ว่าเตะอะแต่เราอาจจะรู้ข่าวก่อนหน้านั้นนะ
อืม
แล้วก็ในส่วนเกมถัดมา หลังจากที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มนอริชไปแล้ว
ครับ
ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลย
เมื่อคืนเลย
เจอกับเชลซีเนี่ย ส่วนตัวผมผมมองว่าสกอร์ที่ออกมาในเกมเนี่ย มันเกินคาด
ใช่
เพราะอะไรเพราะว่าเจ็ดนัดก่อนหน้าเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซี
เสมอกันตลอด
มันเสมอใช่มันเสมอทุกนัดเลย
อืม
แล้วก็ผมเชื่อนะว่าตัวนักเตะเองอะ
อืม
คือเหมือนเขารับรู้เรื่องที่คล็อปอำลาใช่ไหม
ครับ
เขาก็ใส่เต็มให้เหมือนกัน
เป็นกลายเป็นพลังแฝงไปเลย
เป็นพลังแฝงซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องแรกขาดซาร่าขาดเอนโดอะทีมก็ยังประคองผลงานมาได้
เออ อืม อืม
พอมาเรื่องที่สองคล็อปอำลาเฮ้ยมันก็ยังแบบมันยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีอยู่
อืม
ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ซาร่าก็เรียบร้อยกับ
จริงๆอ่ะซาร่า ตกรอบไปแล้วนะ
<laughs> ใช่
แต่คือเจ็บไงเลยยังรับใช้ทีมเรายังไม่ได้
เออ ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปคลิปที่แล้วคือซาร่ากลับมารักษาตัวที่สโมสรก่อน
อืม ใช่
แต่ประเด็นก็คือช่วงในสัปดาห์ที่ผ่านมาอียิปต์
ครับ
ไปดวลจุดโทษแพ้
อืม
ทีมชาติคองโกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
เผลอๆถ้าไม่เจ็บอ่ะแมตช์เมื่อคืนอ่ะ
อ่า
ก็ได้อาจจะได้ลงอ่ะ
อ่ามีสิทธิ์
อืม
เพราะว่า กดยิงประตูทีมเก่าเนาะซาร่าก็ก็ยิงเชลซีค่อนข้างจะบ่อยอยู่เหมือนกัน
อืม
ที่ผมบอกตอนแรกว่าเกินคาดคืออะไรรู้ไหมผมคิดว่ามันก็จะจบเจ้าเหมือนเดิมคือมันมีโอกาส
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพอเราเก็บสามแต้มในบ้านได้อะมันยิ่งเหมือนโบนัส
อืม
แล้วในเกมลีกนะว่าเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเท่ากับว่าแมตช์เนี่ยเป็นแมตช์แรกด้วยซ้ำที่ลิเวอร์พูลเอาชนะทีมระดับ Big Six ได้
อ่าถูกต้อง
ถูกไหมเพราะก่อนหน้าเนี่ยเจอทีม Big Six เนี่ย
เสมอ
อ่ามีเสมอ
แล้วแพ้สเปอร์แค่แมตช์เดียว
อืมแพ้แบบอ่ะก็อย่างที่คนทุกคนรู้กันอะแพ้อย่างนั้นอะอะ
แพ้แบบดีอาร์ตอ่ะ นึกออกไหมนึกภาพออกเลย
ใช่ ก็เนี่ยแหละครับถือว่า ทีมเนี่ยยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีอยู่
อืม
แล้วก็
เรามาพูดถึง เกมเมื่อคืนกันดีกว่า
อ่ะเกมเมื่อคืน
ใครเป็นอะไรยังไงมั่งเออ
ถ้าจะให้พูดนึกถึงชื่อแรก จะให้ผมนึกถึงใคร
มันก็ต้องเป็น เอ็ม วี พี ประจำแมตช์
คอนเนอร์แบรดลีย์
เออ
ซึ่งคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยนัดที่แล้วนะ ตอนที่เจอกับนอริชในศึก เอฟเอ
ครับ
คัพเขาก็ได้ Man of the Match แล้ว
ถูก
ตอนนี้คือได้ Man of the Match ติดกันละ
แมตช์แมตช์เจอนอริชมี assist
อ่าใช่
สอง assist มั้ง
อืมใช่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 
ใช่ไหม
มารอบนี้สองแอสซิสต์เหมือนกัน
สอง assist เหมือนกัน
มีประตูเพิ่มด้วย
เป็นเออเป็นประตูแรกกับชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล
แล้วก็เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาด้วย
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า สำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ย ผมขอสารภาพแล้วกันอ่ะพวกเราขอสารภาพว่าตั้งแต่แรกคือเราไม่ได้คาดหวัง
ใช่ครับ
เราไม่ได้คาดหวังว่าหุยคอนเนอร์แบรดลีย์จะมาแบบฟอร์มร้อนแรงอะไรแบบนี้
อืมอืม คือคิดว่าเอาจริงๆคือคิดว่ามาแค่ขัดตาทับรอเทน
อ่ารอเทนกลับมา
เออ
แล้วก็ มันเกินจินตนาการไว้
คือตอนตอนนี้กลายเป็นเทนน่ะ ต้องเสียวแล้วนะ เสียวแล้วนะตำแหน่งตัวเองอ่ะเสียวแล้วนะถ้าอยากจะลงตัวจริงนี่อาจจะต้องเลื่อนไปกลางอะนะ
<laughs> ใช่ อ่า ก็อันนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เทนต้องการก็ได้
เออ
ได้ไปเล่นกลางในแบบที่ตัวเองชอบ
อืม
แต่นอกเหนือจากความเสี่ยวของเทนน่ะ คนที่กำหมัดอีกคนนึงก็คือโจโกเมส
เอ้าแต่โกเมสอะ เล่นซ้ายก็ดีนะครับ
ใช่
ล็อบโบมานี่ก็ต้องถ้ายังไม่ฟิตพอนี่ก็เบียดโกเมสไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่าโกเมสเนี่ยได้รับโอกาสจากเยอร์เก้น คล็อปต่อเนื่อง
ครับ
แล้วเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอ่ะคือกลายเป็นว่าดูดีกว่าตอนที่เขาเล่นแบ็กขวาอีก
อืม ใช่คือพอเล่นปุ๊บเหมือนยิ่งเข้าใจเกมไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
หรือว่ามันคนถนัดขวาไปเล่นแบ็กซ้ายมันจะ ดูดีวะหรือว่ายังไง
ก็มันมันคิดได้หลายอย่าง แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะ
อืม เหมือน เหมือนคานเซโลไงคานเซโลเล่นได้ซ้ายขวาเออ
อ่า ใช่ใช่ มันเป็นเรื่องของจังหวะและโมเมนตัมของทีมด้วยแต่ที่ผมบอกกำหมัดนั่นคือ
อืม
โจโกเมสอ่ะเป็นนักเตะ เพียงคนเดียวนะ ที่เหลือ
ครับ
ที่เหลืออยู่ในยุคของคล็อปถูกไหม
อ๋ออ๋ออ่ะนึก นึกออกแล้วจะพูดว่าอะไร
แต่ยังไม่มีสักประตูเลย
สงสารว่ะ พยายามนะพยเห็นเห็นความพยายามของเขานะแมตช์เมื่อคืนก็พอมีนะ
ใช่
เออ
สังเกตไหมว่าแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์อ่ะอ่าเสียงมันจะกระหึ่มนะ ทุกครั้งที่บอลน่ะจะไหลเข้ามาทางเท้าของโกเมสอ่ะ
อืม
จะมีเสียงเชียร์จากแฟนบอลให้โกเมสอ่ะยิงประตู
ชูดชูดเลยนะ
ใช่ดังกระหึ่มลั่นโหลั่นบ้านอ่ะ ก็อันเนี้ยคือเราอ่ะชื่นชมโกเมสจริงๆนะเพราะคลิปที่แล้วเราก็บอกว่า
ครับ
ผมอ่ะผมใช้คำว่าผมแล้วกัน ผมบอกว่าล็อบโบยังไม่ต้องรีบกลับมาก็ได้ เพราะว่าถ้าล็อบโบกลับมาโอกาสของโกเมสก็ต้องลดลงไปถูกไหมกำลังอยู่ในโมเมนตัมอยู่ในช่วงจังหวะที่เขากำลังโชว์ฟอร์มได้ดี
น้อยลงไปอีก อืม
อ่าก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้หวังว่าในฤดูกาลเนี่ย จะมีสักประตูแล้วกันโจโกเมสแต่เราชื่นชมนะเขาเล่นดี
ครับ
อ่ะไปถึงสองคนแล้วอ่ะคนที่สาม ราชาแห่งความโกลาหลแล้วกันของทีมเราดาวินนูเยส
อืม เออ
คู่แข่งอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอะไร คนที่ดูทางบ้านก็ไม่รู้ แฟนลิเวอร์พูลก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป แต่ผมมองเป็นเชิงสัญลักษณ์ในทางที่ดี
ครับ
เพราะว่าเขาดูมีพัฒนาการจากฤดูกาลที่แล้วอะเยอะ
คือจะมีประตูหรือมีประตูก็ช่างอ่ะคือแบบมีส่วนร่วมกับเกมเยอะในในตอนจังหวะลุกอ่ะแทบจะทุกจังหวะ
อืม ถูก ถูก ใช่
แล้วเป็นคนที่มีโอกาสยิงเยอะที่สุด
อย่างเมื่อคืนนะนะ
เอ้ยเอ้ยใช่เมื่อคืนไงมีโอกาสยิงเยอะที่สุดเมื่อคืน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
อืม
คือผมคิดว่าไอ้ชนเสาชนคานเนี่ยแม่ง ดวงจริงว่ะ
ดวง
แต่ไอ้ลูกจุดโทษเนี่ย มันจะยิงให้มันติดชิดมุมอะไรขนาดนั้น
ไม่คือคนภาคเขาก็บอกไงว่า มองหลอกแล้ว
ทำดีหมดแล้ว
ทำดีมาหมดแล้ว ไม่ได้หลอกแค่ประตูฝั่งตรงข้าม หลอกตัวเองด้วย
ทำดีหมดแล้วเหลือมึงต้องไปทำบุญ จริงๆแม่งน่าจะช่วยได้แบบเป็นนอนนอนโลงสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
จริง บางสกุลอะนะ
เออบางสกุลซะหน่อย
โอ้ยแต่ดี อันนี้คือที่เราพูดอ่ะ อาจจะพูดเชิงแซวอ่ะ แต่เราชื่นชม
อืม ครับ
น้องจริงๆ เพราะว่าขนาดเมื่อคืนอ่ะ อ่า ยิงจุดโทษไม่เข้า
อืม
โดนใบเหลืองด้วย
อืม
ก็ยังไปทำแอสซิสต์ให้หลุยส์ดีอาร์ตยิงปิดกล่องได้ ขนาดตอนที่หลุยส์ดีอาร์ตดีใจอ่ะ
อืม
แฟนบอลตะโกนนูเยสนูเยส เป็นผมผมเป็นดีอาร์ตผมก็คงน้อยใจอ่ะ เฮ้ยนี่กูยิงนะเว้ย เนี่ยแหละครับก็คือสามคนเด่นๆที่เราขอยกมาพูดละกัน
ครับ
ที่เราอยากจะพูดถึงนะในสองนัดที่ผ่านมาแต่ไม่ใช่ว่า
อืมโจต้าอีกคนนึงก็เด่น
อุ้ย
แต่ว่าตัวนี้แบบเขาคมเขาอะไรอยู่แล้วอ่ะก็เลยไม่ต้องพูดถึงเยอะ
อ่า เอาผมนิยามสั้นๆแล้วกัน
อืม
คิดอะไรไม่ออกบอกโชต้า เดี๋ยวเฮียเขาจัดให้
คมจริงๆยอมรับเลยคมที่สุดใน
แผงแนวรุกอืมแผงแนวรุกทั้งหมดตอนนี้คือยังไงโชต้าก็
กองในแดนหน้าเราแล้วอ่ะ อืม
top
number one
number one ครับ แต่ก็น่าห่วงหน่อย เมื่อคืน
เออเมื่อคืนแบบ
จังหวะที่ได้จุดโทษอ่ะ
โดนอยู่หลายดอกอยู่เหมือนกัน
หลายดอกก็ ก็ลูกแรก
จุดจุดโทษก็โดนเหยียบเนาะอืม
ก็อย่างลูกแรกที่โชต้ายิงเปิดให้เราอ่ะ
ครับ
ก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าเขาจะแหวกเข้าไปอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่คิด
อืม
ผมคิดว่าเฮ้ยอาจจะแบบจ่ายอีกสักจังหวะหนึ่ง
ใช่
นี่แหวกเข้าไปสอง แล้วเข้าไปยิงเอง สวย
อืม
เสียดายเดี๋ยวต้องดูว่าวันอาทิตย์เนี้ย
จะฟิตพอเปล่า
เจอ จะฟิตไหม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วง
อืม อ่า อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์
ใช่ก็ดูแบบเจ็บเหมือนกันโดนเหมือนเข่าชนเข่าอ่ะ
ใจผมหล่นวูบเลยนะ จังหวะนั้นนะ เพราะว่า
แล้วนอนนานด้วย
ไม่เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ คือแม็กกาก็มีอาการเจ็บเข่ามาก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะกลับมาช่วยทีมได้
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเออจะหนักหนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่านัดที่แล้วที่เจอกับนอริชอะ
อืม
แม็กกาก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าเขาบอกคล็อปว่าเอ้ยเขารู้สึกว่าเหมือนแบบมีอาการเจ็บๆตึงๆนิดหน่อย
อืมอืม
คล็อปก็เลยให้พัก
ใช่
ในนัดนั้น ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ
อ่ะ ในส่วนของนัดต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในช่วงเดือนเนี้ย เดือนกุมภาพันธ์
อืม
ก็เรามีคิวจะบุกไปเยือนอาร์เซนอล
อ่า
ถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียม
ก็เป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์เลย
อืม
ความรู้สึกของผมมันต่อเนื่องมาจากแมตช์ที่เราเจอกับเชลซี
อืม
เพราะว่าเชลซีเราชนะมาเกมเนี้ยผมเลยผมใช้คำว่ายังไม่ไม่กล้าหวังสูงแล้วกัน ผมแฮปปี้กับผลเสมอนะ
อืม ครับ
ในเกมที่เจออาร์เซนอล แต่ถ้าชนะได้ก็ดี
ผมมองว่าถ้าสองแมตช์สองแมตช์หมายถึงรวมแมตช์เชลซีที่ผ่านมาด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเรายังยืนจ่าฝูงอยู่ได้อะ
ยาว
อืมมีโอกาสมีโอกาส
มีโอกาสที่
มีโอกาสที่จะ ยืนยาวๆแล้วกันยังไม่ยังไม่พูดว่าแบบจะได้ชงได้แชมป์อ่ะ
อ่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากอาร์เซนอลน่ะเราจะเจอโปรแกรมที่เบาลงค่อนข้างเยอะเลย
อืม
เราจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่
ใช่ครับ
ซึ่งทีมอ่ะจะได้พักเต็มๆหนึ่งสัปดาห์
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือเป็นคิวไปบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ด
ใช่
แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายเดือนยังไม่ปิดท้ายเดือนนี้
ยัง ยังไม่ปิดท้ายอืมก็เดี๋ยวจะมี
ปลายเดือน
คาราบาวคัพรอบชิง
อืม
อ่าพรีเมียร์เขาเลื่อนคู่ลิเวอร์พูลลูตันให้แล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยว เราดูว่าเวมบี้วันนั้นจะเป็นยังไง ขอให้ลิเวอร์พูลเล่นได้
แบบเมื่อคืน
แบบเมื่อคืน
ก็เล่นขนาดนี้นัดชิงเชลซีก็ฝ่อแล้วอะ
เอ้ย คุณอย่าเพิ่งไปประมาทเขาในบอลถ้วย
เอาอะไรจะเอาอะไรมาสู้เราอะ
ต้นคลิปเรายังดูซึมๆกันอยู่เลย <laughs> พอพูดถึงผลงาน
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์แล้วเว้ย
เราขิงไปทั่วเลยนะตอนนี้ ก็ในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ย สถิติในบ้านเนี่ย เกือบจะสวยแล้วนะ
ครับ
ห้านัดหลังสุดเนี่ย ดันสะดุดแพ้สองนัด
อืม
แพ้ให้กับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีก
อืม
ช่วงก่อนปีใหม่เลย และอีกนัดก็เป็นเราเนี่ยแหละที่ไปทำเขา
อ่าในเอฟเอครับ
เอฟ เอคัพ ถูกต้อง ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเกมเยือนดูดีกว่าฤดูกาลที่แล้วอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ถ้านับห้านัดหลังสุดเนี่ยจะมีแพ้นัดหนึ่ง ซึ่งเป็นการแพ้กับยูนิยงแซงกิลุส
อ๋อ
คืออย่างที่บอกคือมันไม่มี
อืม
ผลต่อการเข้ารอบอะไรแล้ว
โอ้ยยูนิยงนี่ยังอยู่ในห้านัดเกมเยือนหลังสุดอีกเหรอ
ยู ใช่เพราะว่า
มันนานมากแล้วนะ
ใช่เพราะว่าหลังๆอ่ะสังเกตไหมว่า
เราเตะในบ้าน
เตะในบ้านบ่อย
อืม
ลิเวอร์พูลเตะในบ้านบ่อยครับ ก็ถือว่าไม่อยากออกตัวแรงเสมอได้ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
อืม
แต่ก็แมนซีก็น่าห่วงอยู่ มาละมาครบละ
อ่า
เดอะบอยฮาแลนด์
แต่เมื่อคืนแอบขำฮาแลนด์ล็อกมายิงแล้วแบบวืดไปนิดนึงนะ <laughs> คือนึกถึงนูนเยสเลยแต่ก่อนนูนเยสกูก็เป็น
หรือว่าตอนที่ฮาแลนด์ได้พักอ่ะเขาดูลิเวอร์พูล แล้วเขาก็มาดูนูนเยส
ซึมซับเหรอ่ะ
อาจจะซึมซับไปนิดหน่อยก็ได้ โอเคครับ คลิปของเราในสัปดาห์เนี้ยคือเราพยายามจะทำอารมณ์ให้มันแบบ สนุกคุยง่ายกับเพื่อนๆมากที่สุดแหละแต่ช่วงต้นสัปดาห์หลังจากมีข่าวของคล็อปอะ
อืม ครับ อืม
เราสองคนทำใจยอมรับยังไม่ได้ เอางี้ดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะ ฝากกดติดตามช่อง Red Zone ไว้ด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องอะไรพูดถึงใครเนี่ย
อืม
ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกัน สัญญาว่า ฤดูกาลนี้ที่เหลืออยู่ ดึกแค่ไหนก็จะดูทุกนัด เพราะปกติผมแอบจะมีแบบแอบหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือขอให้จดจำโมเมนต์ดีๆที่คล็อปยังอยู่แล้วกัน
ใช่ อืมอืม
โอเคครับ อ่ะ ยังไงก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ